สำหรับโยคีผู้ใคร่เจริญมรณสตินั้น ไปในทางที่ลับหรือหลีกเร้นอยู่แล้ว พึงยังโยนิโสมนสิการให้เป็นไปว่า ความตายจักมี ชีวิตินทรีย์ จักขาดรอน ดังนี้บ้าง ว่า ตายตาย ดังนี้บ้าง ก็เพราะเมื่อให้เป็นไปโดยอุบายอันแยบคาย ย่อมเกิดความโศก ในเพราะระลึกถึงความตายของคนอื่นที่ชอบ เมื่อในการที่แม่บังเกิดเกล้า ระลึกถึงความตายของบุตรผู้เป็นที่รัก ย่อมเกิดความปราโมทย์ ในการระลึกถึงความตายของคนที่ไม่ชอบ เหมือนในการที่คนมีเวรกันทั้งหลาย ระลึกถึงความตายของคนที่มีเวรกัน ย่อมไม่เกิดความสลดใจ ในการระลึกถึงความตายของคนที่เป็นกลางกลาง เหมือนในการที่สัปเหร่อเห็นซากศพของคนตาย ย่อมเกิดความหวาดกลัว ในการระลึกถึงความตายของตน เหมือนคนขี้ขลาด เห็นเพชฌฆาตเงื้อมดาบ ฉะนั้น ทั้งหมดนี้นั้นย่อมมีแก่ผู้ขาดสติ ความสลดใจ และญาณ เพราะเหตุนั้น ผู้เป็นโยคี ได้ดูสัตว์ที่ถูกฆ่า และตายเองในที่นั้นๆนึกถึงความตายของสัตว์ทั้งหลายที่ตาย มีสมบัติอันเคยเห็นแล้ว พึงประกอบสติ ความสลดใจและญาณ ยังมนสิการให้เป็นไปโดยใน มีอาทิว่า มรณังภวิสติ ความตายจักมีดังนี้ ก็เพราะเมื่อให้เป็นไปอย่างนี้ก็ชื่อว่า ย่อมให้เป็นไปโดยแยบคาย อธิบายว่า ให้เป็นไปโดยอุบาย จริงอยู่ ผู้โยคีบางคน เมื่อให้เป็นไปอย่างนั้นนี้แหละ นิวรณ์ทั้งหลายย่อมระงับ สติมีความตายเป็นอารมณ์ย่อมตั้งมั่น ย่อมมีกรรมฐานถึงขั้นอุปจาระทีเดียว